ปิดท้ายช่วงนี้นะคะกับการจัดงานแถลงข่าวสุดยิ่งใหญ่ค่ะกับการเคาท์ดาวน์นะคะ Amazing Thailand Countdown 2021 ค่ะที่จะเตรียมการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ไอคอนสยามค่ะ โดยปีนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ร่วมกับบริษัทไอคอนสยามจำกัดนะคะพร้อมด้วยพันธมิตรทุกภาคส่วนค่ะรวมถึงผู้ประกอบการริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาได้ผนึกกำลังหัวใจไทยค่ะเตรียมสร้างปรากฏการณ์งานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บนแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อตอกย้ำให้แม่น้ำเจ้าพระยานะคะเป็นจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดของกรุงเทพมหานครและประเทศไทยค่ะตลอดจนเป็น Global Countdown Destination ของการเฉลิมฉลองค่ำคืนเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก โดยปีนี้นะคะเสมือนเป็นการส่งกำลังใจจากประเทศไทยให้กับผู้คนทั่วโลกค่ะเพื่อเราจะได้ก้าวผ่านปีที่ยากลำบากนะคะไปสู่การเริ่มต้นศักราชใหม่ด้วยพลังใจที่เข้มแข็งใครที่กำลังมองหา plan ที่จะไปร่วมงานเขาดาวสิ้นปีนี้นะคะก็ไปร่วมงานเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ครั้งสำคัญนี้ได้ที่ไอคอนสยามค่ะ